สวัสดีครับผมอกุ้งสอนการใช้งาน Google Classroom ด้วยสมาร์ทโฟนสำหรับนักศึกษาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะสอนนักศึกษา ในการใช้สมาร์ทโฟนนะครับ เปิดดูสื่อการเรียนรู้ของอาจารย์ผู้สอนนะครับตลอดจนวิธีการส่งงานในลักษณะของการ ตอบคำถามสั้นๆหรือเป็นหน้าของการเลือกคำตอบ ในแนวของการแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะไปในส่วนของ แอปนะครับบนโทรศัพท์นะครับ นี่ก็เปิดตัวแอปของ Google ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็เข้าไปส่วนของ รายวิชานะครับที่ต้องการดูเนื้อหาและทำกิจกรรมนะครับในที่นี้จะเข้าไปในรายวิชาการเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับที่เขียนว่างานของชั้นเรียน นะครับเนี่ยจะเป็นหัวข้อนะครับเป็นหัวข้อต่างๆนะครับในรายวิชาที่อาจารย์ได้ทำการ ออกแบบแล้วก็กำหนดเป็นโครงสร้างให้นักศึกษาได้เรียนรู้นะครับนักศึกษาควรจะเรียนรู้เป็นลำดับหัวข้อนะครับตัวอย่างเช่นอาจารย์เขาได้ใส่ไว้เป็น ประเด็นหัวข้อใหญ่คือแนะนำรายวิชานะครับนักศึกษาก็สามารถเข้าไปดูได้ตัวอย่างเช่นนะครับกดเข้าไปที่รายละเอียดรายวิชานะครับจะเป็นหน้าของไฟล์ PDF นะครับก็กดอีกทีนะครับเพื่อจะเปิดดูเนื้อหานะครับว่ารายละเอียดรายวิชามีอะไรบ้างนะก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด back นะครับกดถอยหลังกลับไปนะครับ ครั้งนะครับ ก็จะกลับไปตรงที่งานของชั้นเรียนมีวิดีโอแนะนำรายวิชาด้วยนะครับนักศึกษาก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะแล้วก็กดเปิดนะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ ถ้ายังไม่มานะครับให้กดซ้ำอีกครั้งนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับกำลังโหลดในส่วนของวิดีโอขึ้นมานะครับ นี่ก็โหลดวิดีโอ นะครับนี่ก็คือพร้อมเล่นแล้วนะครับอันนี้ก็เล่นได้แล้วนะครับนักศึกษาก็สามารถเลื่อนดูได้ นะครับเลื่อนดูวิดีโอต่างๆที่อาจารย์ ได้บรรยายได้นะครับ พอดูเสร็จก็กดปุ่มนะครับย้อนกลับปุ่มแบ็กกลับไปนะครับอีกครั้งนะครับกลับไปที่งานชั้นเรียนนะครับ อาจารย์มีเอกสารด้วยนะครับประกอบการสอนฉบับสมบูรณ์ก็สามารถคลิกดูได้อีกครับ แล้วก็กดเปิดที่ไฟล์ PDF นะครับ นี่ก็จะเป็นเอกสารประกอบการเรียนการสอนนะครับ หัวข้อต่างๆขึ้นอยู่กับอาจารย์แต่ละรายวิชาจะเป็นผู้ออกแบบนะครับแล้วก็เนื้อหาต่างๆก็ขึ้นอยู่กับรายวิชาเช่นเดียวกันนะครับก็ อาจจะมีไม่เหมือนกันนะครับนี่เป็นแค่รายวิชาตัวอย่างนะครับ โอเคนะครับแล้วก็กด back กลับไปกดย้อนกลับไปครับ ตัวอย่างเช่นนะครับตัวอย่างเช่นนี้ก็เป็นหน่วยที่3หน่วยที่3ก็จะมีอะไรบ้างครับมีวิดีโอ นะครับให้นักศึกษาได้เปิดดูนะครับเพื่อเรียนรู้เนื้อหามี3ตอนนะครับก็นักศึกษาสามารถคลิกดูแต่ละตอนได้ นะครับ ถ้าเปิดแล้วยังไม่มากดซ้ำนะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เนี่ยก็เป็นวิดีโอบรรยายการสอนนะครับนักศึกษาก็สามารถดูได้ตามความต้องการนะครับดูกี่ครั้งก็ได้นะครับเข้ามาทบทวนกี่ครั้งก็ได้นะครับ ดูเสร็จก็กด back ย้อนกลับไปกด back ย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหมครับรายวิชานี้ก็จะมีสไลด์ด้วยนะครับสไลด์และเอกสารประกอบการสอนเรื่องนี้ด้วย นะครับมีเอกสารประกอบการสอน เฉพาะเรื่องหน่วยที่3นี้ด้วยนะครับแบ่งออกมานะครับเนี่ยนักศึกษาก็สามารถเปิดดูได้ครับส่วนใหญ่คือเอกสารจะเป็นไฟล์ PDF เปิดง่ายนะครับในมือถือไฟล์ PDF นะครับแล้วก็วิดีโอนะครับก็จะมีนะครับวิดีโอจะเป็นไฟล์ที่เป็นMP4 นี่เป็นสไลด์การสอนนะครับ ก็จะ นักศึกษาสามารถเปิดสื่อนะต่างๆนะครับที่เป็นเอกสารที่เป็นรูปแบบของไฟล์ PDF ที่อาจารย์ได้ออกแบบแล้วก็ ใส่รายละเอียดไว้ให้ตลอดจนวิดีโอประกอบการสอนนะครับบางรายวิชาก็จะมี ในลักษณะของ เว็บไซต์นะครับลิงก์ไปภายนอกเพื่อจะเป็นเนื้อหาประกอบการเรียนรู้นะครับตลอดจน ช่อง YouTube นะครับที่อาจจะเป็นการประกอบการรู้ในรายวิชานั้นๆนะครับทั้งนี้ต้องขอย้ำนะครับว่าหัวข้อต่างๆที่ขึ้นให้ดูตอนนี้ ขึ้นอยู่กับรายวิชานั้นๆเป็น ผู้ออกแบบนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับนี่คือวิธีการเปิดดูสื่อที่เป็นเอกสารที่เป็น .pdf ไฟล์ที่เป็นวิดีโอประกอบการสอนนะครับก็ดูได้จากที่งานของชั้นเรียนนะครับทีนี้กิจกรรมนะครับกิจกรรมนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวจะให้ดูกิจกรรมนะครับในห้องเรียนออนไลน์2กิจกรรมนะครับ เนี่ยสมมุติว่าเราเรียนรู้เสร็จแล้วนะครับเราเรียนรู้เราอ่านอะไรหมดแล้วนะครับในรายวิชานี้เขาบอกว่า กิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนนะครับมี2กิจกรรมนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ากิจกรรมที่1ก่อนนะครับตรงนี้นะครับ กดเข้าไปกิจกรรมที่1นะครับ บอกว่านักศึกษามาร่วมทำกิจกรรมร่วมคิดร่วมแลกเปลี่ยนร่วมหาคำตอบด้วยกันครับ นะครับนักศึกษาคิดว่าปัจจุบันภาษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ใดที่ได้ความนิยมมากที่สุด นะเป็นการ ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับสมมุตินักศึกษาคนนี้เมื่อกี้นะครับอยู่บนมือถือตรงนี้นะครับเป็นนักศึกษาชื่อว่านาย สุขใจนะครับมนตรี สมมุติเขาก็เลือก นะครับเลือกโอเคจาว่านะครับก็กดส่งเลยครับ กดส่งไปได้เลยกดส่งอีกครั้งหนึ่ง นะนี่งานเป็นลักษณะที่ว่าถามและมีตัวเลือกนะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยอาจารย์อาจจะมีคำถามประมาณนี้นะครับมีถามแล้วก็มีตัวเลือกให้สาเลือกเพื่อแสดงความเห็น นะครับแล้วก็จะเห็นแถบนะครับแถบแสดงจำนวนของนักศึกษาที่ตอบให้ดูได้ด้วย นะครับอันนี้คือ คนที่ชื่อว่าสุขใจนะครับบนตรีตอบนะครับเดี๋ยว ขอสวิตช์ไปดูนักศึกษาอีกคนหนึ่ง นะครับเดี๋ยวไปดูนักศึกษาอีกคนหนึ่งนะครับ นักศึกษาคนนี้นะครับคือนายสุพจน์นะครับ จิตใจดีนะครับ เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวจะลองตอบอีกคนหนึ่งให้ดูนะครับ อันนี้อยู่บน PC นะครับ สังเกตนะครับว่า เมื่อกี้นายสุขใจนะครับตอบแล้ว นะครับเราก็จะเห็นว่า คำตอบนะครับจำนวนของผู้ตอบเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเหมือนกับเขาตอบหนึ่งคนตัวเขาเองนะจะเห็นว่าเนี่ยมีคนเลือกจาว่านะครับ1คน นะครับ ส่วนตอนนี้อีกคนหนึ่งกำลังจะตอบนะครับเขากำลังจะตอบแต่เขายังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นว่าใครตอบข้อไหนบ้างมากน้อยเพียงใดนะครับเขาก็เลือกนะครับสมมติเขาเลือกว่าเป็น Ruby นะครับแล้วเขาก็ส่งคำตอบกดส่ง กดส่งอันนี้คือบนคอมพิวเตอร์นะครับบนคอมพิวเตอร์นะครับ หน้าต่างชุดนี้นะครับคล้ายๆกับมือถือนะครับ เขาตอบแล้วพอเขาตอบปุ๊บเขาจะเห็นของเพื่อนว่ามีคน ตอบเรื่อง Java ด้วยจำนวนกี่คนความหมายคือทุกคนจะเห็นนะครับเห็นจำนวนการตอบของเพื่อนๆหลังจากที่เขาตอบแล้วก็ส่งคำตอบแล้วนะครับอันนี้เป็นหน้าของ กิจกรรมนะครับในส่วนของงานถามตอบอีกรูปแบบหนึ่งบน Google Classroom นะครับเผื่อว่านักศึกษาอาจจะเจอบางรายวิชาที่อาจารย์นะครับมอบหมายให้ตอบคำถามแบบเชิงแสดงความเห็นแบบนี้นะครับจะได้เข้าใจว่าตอบยังไงนะครับ อันนี้บนมือถือนะครับก็เนี่ยจะเห็นละนะว่ามีเพื่อนนะครับอีกคนหนึ่งตอบนะอีกหัวข้อหนึ่ง Ruby นะครับผม นะ อ่ะเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ ถัดมาครับ กิจกรรมอีกแบบหนึ่งนะครับกิจกรรมที่2ตรงนี้นะครับ เป็นกิจกรรมคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับเป็นกิจกรรม ให้นักศึกษาร่วมแสดงความเห็นเป็นการถามตอบแล้วก็ตอบแล้วก็พิมพ์คำตอบสั้นๆกลับมาโดยไม่มีตัวเลือกเมื่อกี้คือถามและมีตัวเลือกเพื่อแสดงความเห็นนะครับครั้งนี้คือถามไม่มีตัวเลือกให้พิมพ์คำตอบกลับมานะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้คือนักศึกษาที่ชื่อว่านายสุขใจที่อยู่บนมือถือนะครับเขาก็กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์คำตอบอาจารย์ถามว่านักศึกษาคิดว่า ซอสโปรแกรมหรือไฟล์โปรแกรมที่เขียนด้วยภาษา C นะครับนามสกุลของไฟล์ คืออะไรนะครับนักศึกษาคนนี้ก็ตอบนะครับว่า เป็น .c นะครับ .c กดแล้วนะครับพิมพ์ขั้นแรกคำตอบสั้นๆนะครับแล้วก็กดส่ง นะครับ กดส่งไปเลยกดส่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นะครับก็รอส่งนะครับสังเกตนะครับว่าคำตอบที่เขาตอบคือ .c แล้วก็จะมีข้อความหนึ่งคือ บอกว่า ดูคำตอบนะครับของเพื่อนร่วมชั้นได้ แสดงว่าหลังจากที่ เขาตอบแล้วนะครับ เขาสามารถดูคำตอบของเพื่อนร่วมชั้นด้วยนะเพื่อจะได้เห็นว่า เพื่อนเขาตอบอะไรเหมือนกับว่า จะเป็นการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้หลังจากที่เขาได้ตอบ คำถามไปแล้วกับผู้สอนนะครับเดี๋ยวขอดูอีกคนหนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งที่อยู่บนคอมพิวเตอร์นะครับคือชื่อนายสุพจน์นะครับจิตใจดีนะครับเดี๋ยวดูนะครับ คำถามที่2นะครับ เขาก็กดไปดูนะครับ สิ่งแรกเลยสังเกตนะครับว่าเขายังไม่เห็นนะครับว่าอีกคนหนึ่งตอบอะไรเพื่อนอีกคนหนึ่งตอบอะไรนะครับนี่เขาจะเริ่มตอบนะครับ เขาจะเริ่มตอบ doc สมมตินะครับ doc นะครับแล้วก็กดส่ง แล้วกดส่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับ จากนั้นนะครับหลังจากที่เขากดส่งแล้วนะครับเขาอาจจะคลิกไปดูคำตอบของเพื่อน นะครับคนอื่นบ้างเขาตอบอะไรกันสามารถดูได้นะครับ กดดูได้ หลังจากที่ตอบแล้วนะครับ เขาสามารถดูได้ นะเขาตอบคือตัวเขาเองคือ .doc เพื่อนอีกคนสุขใจตอบ .c นะครับตอบ .c เห็นไหมครับเขาก็อาจจะมีการ ทักทายเพื่อนนิดหนึ่งหรือไปช่วยแชร์ความเห็นของเพื่อนนิดหนึ่งนะครับเขาอาจจะกดตรงนี้นะครับกดตอบเพื่อคอมเมนต์เพื่อนนิดหนึ่งว่า .c น่าจะใช่ มากกว่า เราตอบ แล้วล่ะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็กดโพสเข้าไป ก็คุยกันได้นะครับแชร์ความเห็นกันได้นะครับหลังจากที่ตอบ คำตอบส่งอาจารย์แล้วนะครับส่งผู้สอนแล้วนะครับเดี๋ยวดูอีกคนที่อยู่ในบนมือถือนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมก็ มากดตรงที่ดูคำตอบของเพื่อนร่วมชั้น นะครับ ดูคำตอบของเพื่อนร่วมชั้นนะครับ มี เห็นของนายสุพจน์ด้วยนะครับว่าตอบ .doc ในของเขาตอบว่าเป็น .c แล้วก็บอกมีเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์นะครับเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาคุยด้วยเข้ามาแสดงความเห็นด้วยหนึ่งคนเขาก็กดดูได้เลยนะครับว่าใครที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับในคำตอบเขาก็กดดูได้เลย นะครับก็จะเห็นไงครับว่า นายสุพจน์เขียนมาว่า C น่าจะใช่นะครับอันนี้เขาก็ตอบไปว่า ก็พิมพ์คำตอบลงไปนะครับสักครู่ครับ ตอบว่าใช่ แน่นอนครับ เราเคย เรียน นะครับ เราเคยเรียนมาบ้าง แล้ว แล้วก็กดโพสต์ปุ่มนี้เลย นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนะวิธีการนะครับนี่คือเป็นหน้าของ การตอบงานในลักษณะของคำถาม นะครับ แล้วก็พิมพ์คำตอบสั้นๆหลังจากพิมพ์เสร็จ ผู้เรียนสามารถที่จะคอมเมนต์ซึ่งกันและกันได้นะถือว่าเป็นการ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันได้นะกดกลับไปนะครับกดกลับไปอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งนะครับ ประเด็นที่1ก็คือว่า กิจกรรมแรก อาจารย์จะมอบหมายในเชิงของคำถามและมีตัวเลือก หลังจากนี้นักศึกษาเลือกแล้วนักศึกษาจะเห็นปริมาณการตอบของเพื่อนๆอยู่ นะครับ แบบที่2ครับ คำถาม นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์คำตอบกลับไปสั้นๆนะครับหลังจากที่พิมพ์แล้วส่งแล้วก็ลักษณะเดียวกันตรงที่ว่า จะสามารถ เห็นแต่ละเพื่อนแต่ละคนว่าตอบอะไรแล้วเข้าไปคอมเมนต์เข้าไป แสดงความเห็นร่วมกันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น งานอีกรูปแบบหนึ่งที่อาจารย์บางท่านนะครับอาจจะมีการมอบหมายให้นักศึกษาทำนะครับนักศึกษาจะได้ รู้วิธีการตอบว่าเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ในกรณีที่อาจารย์ตรวจงานนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ไปตรวจงานนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่านักศึกษาจะเห็นคะแนนอย่างไรนะครับ อันนี้อาจารย์เข้าไปตรวจงานนะครับ สมมติว่าอาจารย์ก็เริ่มให้คะแนนมานะครับเต็ม2เนาะอาจารย์ก็ ลองให้คะแนนดูนะครับ คะแนนเสร็จอาจารย์ก็จะส่งคืนคือหมายถึงว่าส่งคะแนนกลับไปที่นักศึกษา นักศึกษาก็จะเห็นคะแนนนะครับที่อาจารย์ตรวจแล้วก็ มอบหมายคะแนนคืนไปให้แล้วนะครับ แล้วอีกงานหนึ่งนะครับ อีกงานหนึ่งเมื่อกี้คือเป็นกิจกรรมที่2นะครับ กิจกรรมครับ ก็อาจารย์ก็ให้คะแนนเหมือนเดิมนะครับสมมุติว่า3 3เต็มหมดเลยนะครับแล้วก็ส่งคืน นะครับ ผมย้อนกลับไปตรงที่นักศึกษาที่เป็นมือถือนะครับ พอนักศึกษาเป็นมือถือนะครับก็ สิ่งหนึ่งเลยนะครับนักศึกษาก็สามารถที่จะ ครับนักศึกษาก็สามารถจะเข้ามาดูคะแนนได้นะครับ จริงๆก็จะมีลักษณะของเป็นจุดแดงๆเตือนตรงนี้อยู่นะครับนะเป็น เหมือนกับว่ามีข้อความเตือนอยู่นะจริงก็กดดูได้นะครับ ตรงเมนูหลักข้างบนนะครับ ที่เป็นจุดแดงๆนะครับ แล้วก็มาดูตรงการแจ้งเตือนนะครับ กดที่แจ้งเตือนก็ได้นะครับ ก็จะมีการ เป็นหน้าของบอกแจ้งว่าอาจารย์เนี่ยให้คะแนนมาแล้วนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยอาจารย์ให้คะแนนมาแล้ว ก็สามารถกดดูตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่ดูตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยู่ในชั้นเรียนนะครับ อยู่ในชั้นเรียนนะครับ ในรายวิชาก็มาอยู่ที่งานของชั้นเรียนได้นะครับ แล้วก็ ไปในงานต่างๆนะครับ ที่อยากจะรู้คะแนนนะครับสมมติงานที่1ก็เข้าไปได้ กดเข้าไปจะเห็นตรงนี้ครับ ว่าได้2คะแนนเห็นไหมครับ สามารถกดที่งานที่2เมื่อกี้นะครับ ก็เห็นว่าได้3คะแนนอย่างเงี้ยนะครับ ที่เห็นได้ชัดว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ นี่คือจะเป็นรูปแบบการส่งงานนะครับ แบบที่เลยส่งงานแบบมีตัวเลือกให้เลือก แล้วก็ส่งกลับให้ผู้สอน นะครับ แล้วนักศึกษาสามารถเห็น เพื่อนๆนะครับ ในการตอบตัวเลือกว่าตอบตัวเลือกใดนะครับ มากน้อยเพียงใดด้วยได้ด้วยนะครับ แบบที่2คือเป็นคำถามแล้วก็ตอบสั้นๆ พอตอบปุ๊บนะครับ นักศึกษาจะเห็นคำตอบของเพื่อนนะครับ แล้วก็เป็นเชิงการพูดคุยแสดงความเห็นร่วมกันได้เช่นกัน นะครับ ก็ในรูปแบบ ในการที่จะ วิธีการในการดูสื่อนะครับ ทั้งรูปแบบเอกสาร .pdf ไฟล์ทั้งรูปแบบวิดีโอตลอดจน การ ทำกิจกรรมในเรื่องของการตอบคำถามแบบตัวเลือก แล้วก็ตอบคำถามแบบสั้นๆ ในคลิปนี้ก็ คงจะแนะนำนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูกันต่อว่า แล้วถ้าเกิดเป็นงานในลักษณะอื่นๆนะครับ นักศึกษาจะมีวิธีการตอบคำถามให้กับอาจารย์อย่างไรครับ ก็คลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับครับ สวัสดีครับ